สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน พบกับครูอีกแล้วนะคะในรายวิชาสังคมศึกษา คลิปนี้จัดทำโดยคุณครูช่อทิพย์โกมารพิมพ์ เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือ การแสดงตนเป็นพุทธมามกะค่ะ และก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ของเรื่องนี้ก่อน นักเรียนสามารถแสดงตนเป็นพุทธมามกะ หรือแสดงตนเป็นศาสนิกชนของศาสนาที่ตนนับถือ นักเรียนทราบไหมคะ ทำไมเราจึงต้องแสดงตนเป็นพุทธมามกะ เราไปเรียนกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องนี้นะคะ เราไปทราบความหมายของพุทธมามกะก่อนค่ะ พุทธมามกะหมายถึง ผู้ที่ยอมรับนับถือพระรัตนตรัยว่าเป็นสิ่งสูงสุด หรือผู้ที่ปฏิบัติยึดมั่นในหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคง ขั้นตอนการแสดงตนว่าเป็นพุทธมามกะ มีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นที่หนึ่ง เป็นขั้นเตรียมการ หนึ่ง แจ้งความประสงค์ต่อพระภิกษุ สอง เตรียมสถานที่ให้เรียบร้อย สาม ผู้เข้าแสดงตน เตรียมดอกไม้ ธูป เทียน คนละหนึ่งชุด และอย่าลืมแต่งกายให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ลำดับที่สอง เป็นขั้นพิธีการค่ะ หนึ่ง ตัวแทนจุดธูปเทียน แล้วกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกัน สอง ผู้แสดงตนกล่าวคำนมัสการพระพุทธเจ้า และคำขอแสดงตนเป็นพุทธมามกะ สาม พระภิกษุทั้งหมดประนมมือรับ สาธุพร้อมกัน ประธานสงฆ์ให้โอวาท สี่ ผู้แสดงตนกล่าวคำอาราธนาศีล รับศีล จากนั้นรับบัตรพุทธมามกะจากประธานสงฆ์ ห้า ตัวแทนผู้แสดงตนถวายเครื่องไทยธรรม พระภิกษุกล่าวอนุโมทนา ลำดับสุดท้าย พุทธมามกะกรวดน้ำ รับพร เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ หลังจากที่พวกเราได้ทราบขั้นตอนของการแสดงตนเป็นพุทธมามกะแล้ว เรามาชมคลิปบทสวดมนต์ของการแสดงตัวเป็นพุทธมามกะกันค่ะ ไปชมกันเลย
สำหรับขั้นตอนที่เราจะแสดงตนเป็นพุทธมามกะนั้น จะมีอยู่สองขั้นตอนด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ ขั้นแรกจะเป็นขั้นเตรียมการ ส่วนขั้นที่สองก็คือขั้นพิธีการ ในขั้นตอนแรก ขั้นเตรียมการจะเป็นการจัดบริเวณพิธีเพื่อแสดงตนเป็นพุทธมามกะ ก็คือเราจะต้องเตรียมสถานที่ จัดโต๊ะหมู่บูชา นิมนต์พระสงฆ์ รวมทั้งเตรียมตัวสำหรับผู้ที่จะแสดงตนให้เรียบร้อยก่อนที่จะเข้าร่วมพิธี โดยต้องแต่งกายให้เรียบร้อย และจัดเตรียมดอกไม้ธูปเทียนไว้คนละหนึ่งชุดค่ะ
ต่อมาเป็นขั้นตอนของพิธีการนะคะ ในขั้นตอนพิธีการนั้นผู้ที่แสดงตนเป็นพุทธมามกะจะเริ่มด้วยจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เสร็จแล้วกราบพระสงฆ์ผู้เป็นประธานในพิธีด้วยการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ ต่อจากนั้นผู้ชายให้นั่งในท่าเทพบุตร ส่วนผู้หญิงให้นั่งในท่าเทพธิดา ประนมมือระหว่างอก และเริ่มกล่าวคำบูชาต่อไปนี้ค่ะ
อิมินา สักกาเรนะ พุทธังปูเชมะ ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธเจ้าด้วยเครื่องสักการะนี้ กราบ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังปูเชมะ ข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรมด้วยเครื่องสักการะนี้ กราบ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังปูเชมะ ข้าพเจ้าขอบูชาพระสงฆ์ด้วยเครื่องสักการะนี้ กราบ จากนั้นจึงถวายพานเครื่องสักการะแด่พระสงฆ์ กราบสามครั้ง แล้วนั่งคุกเข่า กล่าวคำปฏิญาณ ทั้งในส่วนของคำภาษาบาลีและคำแปล โดยเริ่มจากการกล่าวคำนมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส เป็นผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส เป็นผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส เป็นผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบ
จากนั้นจึงกล่าวคำปฏิญาณตนว่า
เอเตมะยังพันเต สุจิระปรินิพุตัมปิตัง ภควันตัง สรณัง คัจฉามะ ธัมมันจะ สังฆัญจะ พุทธมามกาติโน สังโฆ ทาเรตุ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น แม้ปรินิพพานไปนานแล้ว ทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะที่เคารพนับถือ ขอพระสงฆ์จงรับข้าพเจ้าทั้งหลายไว้เป็นพุทธมามกะด้วยเถิด ในกรณีที่ผู้กล่าวคำปฏิญาณเป็นผู้หญิง ให้เปลี่ยนจากคำว่าเอเต เป็นเอตา และเปลี่ยนจากคำว่าพุทธมามกาติ เป็นพุทธมามิกาติ
หลังจากที่กล่าวคำปฏิญาณจบ ให้นั่งพับเพียบ ประนมมือ เพื่อรับฟังพระสงฆ์ให้โอวาทค่ะ เมื่อพระสงฆ์ให้โอวาทจบ ให้กล่าวคำว่า สาธุ จากนั้นนั่งคุกเข่าประนมมือ แล้วกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และคำสมาทานศีลต่อค่ะ
คำอาราธนาศีลห้า มะยังพันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรเนนะ สห ปัญจศีลานิ ยาจามะ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอศีลห้า พร้อมทั้งไตรสรณคม เพื่อจะแยกรักษาแต่ละข้อ ทุติยัมปิ มะยังพันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรเนนะ สห ปัญจศีลานิ ยาจามะ แม้ครั้งที่สอง ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอศีลห้า พร้อมทั้งไตรสรณคม เพื่อจะแยกรักษาแต่ละข้อ ตติยัมปิ มะยังพันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรเนนะ สห ปัญจศีลานิ ยาจามะ แม้ครั้งที่สาม ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอศีลห้า พร้อมทั้งไตรสรณคม เพื่อจะแยกรักษาแต่ละข้อ
น้องๆ คะ เมื่อผู้แสดงตนกล่าวคำอาราธนาศีลจบแล้ว พระสงฆ์จึงให้ศีล โดยพระสงฆ์จะกล่าวนำ และผู้แสดงตนเป็นพุทธมามกะจะกล่าวตาม นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส เป็นผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส เป็นผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส เป็นผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบ พุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ธัมมังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ทุติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สอง ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ทุติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สอง ข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ทุติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สาม ข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ตติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สาม ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ตติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สาม ข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ตติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สาม ข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก จากนั้นจะเป็นการกล่าวคำสมาทานศีล เพื่อขอรับศีลจากพระสงฆ์มาปฏิบัติในชีวิต ที่น้องๆได้เรียนกันไปท่องจำกันได้หรือเปล่าคะ ปานาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบท คืองดเว้นจากการฆ่าสัตว์ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบท เจตนางดเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของมิได้ให้มาเป็นของตน กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบท คือเจตนางดเว้นจากการประพฤติผิดในกามทั้งหลาย มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบท คือเจตนางดเว้นจากการพูดเท็จ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบท คือเจตนางดเว้นจากสุราเมรัยและสิ่งมึนเมา อันเป็นที่ตั้งแห่งความไม่ประมาท อิมานิ ปัญจ สิกขาปทานิ สมาธิยามิ อิมานิ ปัญจ สิกขาปทานิ สมาธิยามิ อิมานิ ปัญจ สิกขาปทานิ สมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบทห้าประการเหล่านี้ เมื่อเรารับไตรสรณคมและรับศีลห้าเสร็จแล้ว ก็ให้กราบสามครั้ง และถวายเครื่องไทยธรรม ที่หมายถึงสิ่งที่ควรถวายแก่พระสงฆ์ และรับพร เมื่อพระสงฆ์ให้พร แล้วก็กราบสามครั้ง ก็ถือว่าเป็นการเสร็จพิธีการแสดงตนเป็นพุทธมามกะแล้วค่ะ ซึ่งหลังเสร็จสิ้นพิธี น้องๆอาจไปร่วมกันดูแลศาสนสถาน และศาสนวัตถุตามที่ต่างๆก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการทำนุบำรุงศาสนาอีกทางหนึ่งค่ะ เช่น ช่วยกันทำความสะอาดวัดเป็นต้น
หลังจากที่ได้เรียนรู้ขั้นตอนและชมคลิปบทสวดมนต์ในเรื่องการแสดงตัวเป็นพุทธมามกะแล้ว เรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ใช้หนังสือเล่มนี้ค่ะ หลังจากได้หนังสือมาแล้ว เปิดไปที่หน้าห้าค่ะ นักเรียนใส่ตัวเลข หนึ่งถึงแปด เพื่อเรียงลำดับขั้นตอนของการแสดงตัวเป็นพุทธมามกะที่ถูกต้อง ครูให้นักเรียนกดหยุดไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ เพื่อลองทำแบบฝึกดู เสร็จแล้วเรามาดูเฉลยพร้อมกันค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน ทำกันได้หรือเปล่าคะ เดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง ตัวแทนผู้แสดงตนออกมาจุดธูปเทียนที่โต๊ะหมู่บูชา แล้วกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันทั้งหมด สอง ตัวแทนผู้แสดงตนถวายเครื่องสักการะให้แด่พระสงฆ์ผู้เป็นประธาน แล้วกราบเบญจางคประดิษฐ์สามครั้ง โดยพร้อมเพรียงกัน สาม ผู้แสดงตนกล่าวคำนมัสการพระพุทธเจ้า และคำขอแสดงตนเป็นพุทธมามกะพร้อมกัน เมื่อกล่าวจบแล้ว พระสงฆ์ทั้งหมดประนมมือรับ สาธุพร้อมกัน สี่ ประธานสงฆ์ให้โอวาท ผู้แสดงตนนั่งพับเพียบ ประนมมือรับฟังโอวาท เมื่อฟังโอวาทจบ ให้รับคำว่า สาธุพร้อมกัน ห้า ผู้แสดงตนกล่าวคำอาราธนาศีลห้าพร้อมกัน หก พระสงฆ์กล่าวนำคำสมาทานศีลห้า ผู้แสดงตนกล่าวตาม จากนั้นพระสงฆ์จะกล่าวสรุปหลังจากสมาทานศีลหนึ่งครั้ง ผู้แสดงตนกล่าวตามสามครั้ง เจ็ด พระสงฆ์จะบอกอานิสงส์ของศีล ผู้แสดงตนไม่ต้องว่าตาม จบแล้วผู้แสดงตนกล่าวสาธุพร้อมกัน แล้วกราบสามครั้ง จากนั้นรับบัตรพุทธมามกะจากประธานสงฆ์ ลำดับสุดท้ายค่ะ ตัวแทนของผู้แสดงตนถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์ แล้วพระสงฆ์กล่าวอนุโมทนา ส่วนพุทธมามกะกรวดน้ำ รับพร แล้วกราบสามครั้ง เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ คุณครูอนุญาตให้เด็กใส่เครื่องหมายถูกที่ท้ายคำตอบได้เลยนะคะ วันนี้เด็กๆคงจะได้รับความรู้เรื่องการแสดงตนเป็นพุทธมามกะกันแล้ว แล้วพบกับคุณครูช่อทิพย์ได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ